มาพบกับช่อง Native 23 อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการหั่นส้มนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้กับเมนูอเมริกาโน่ส้มนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเอาส้ม อันนี้เป็นส้มสายพันธุ์มาเลเซียนะครับ ต้องเอาส้มไปทำความสะอาดไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการหั่นนะครับ อันดับแรกเราต้องเปิดหน้าส้มก่อนนะครับ มีเปิดหัวเปิดท้ายก่อนนะครับ ตอนแรก หั่นเปิดหน้าส้มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ท้ายด้วย นิดนึง ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราก็หั่นตรงกลางนะครับผ่า กลางเลย ก็จะได้ส้มสองซีกแบบนี้นะครับ โอเค พอได้ส้มสองซีกแบบนี้ เราก็จะนำซีกแรกนะครับ มาหั่นเป็น ชิ้นนะครับ แรก ประมาณนี้ นี้ ก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือเศษนิดนึง ก็จะได้ส้มประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็ต่ออีกชิ้นหนึ่งเลย ก็จะประมาณนี้ ครับเราจะต้องเอาส้มเนี่ยครับมาแช่กับน้ำเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมที่ ใช้ครั้งที่แล้วนะครับ เราสามารถรียูสเอามาใช้ซ้ำได้นะครับ ทีนี้ก็จะเปิดประมาณนี้เลย น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมที่เราใช้เราจะใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลตัวนี้นะครับ ก็ถ้าน้ำเชื่อมมันพร่องลงไปครับ เราสามารถเติมน้ำเชื่อมได้เลยนะ น้ำเชื่อมไว้แบบนี้เลย โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีการหั่นส้มแล้วก็วิธีการ แช่ส้มนะครับ ที่เอาไว้ใช้กับเมนูอเมริกาโน่ส้มนะครับ